ทางนั้นเป็นเรือสองลำผู้โดยสารประมาณ ผู้โดยสารประมาณนะครับพี่น้องแปดร้อยกว่าคนนะครับ กำลังหลั่งไหลเป็นหมู่เป็นฝูงใหญ่เลยนะครับ ทางนี้ก็กำลังหลั่งไหลคือกันนะครับพี่น้องบางคนก็เช็คอินถ่ายรูปก่อนนะครับ ก่อนกลับ บ้านนะครับก็คือบันทึกความทรงจำนะครับที่ว่าได้มาเที่ยวเมืองไทยแต่สะออนทั้งนั้นนะครับพี่น้องหลั่งไหลมาโอ้ยว่าธุรกิจการท่องเที่ยว ล่องเรือดินเนอร์นะครับก็เป็นธุรกิจ หนึ่งที่ว่านำเงินเข้าประเทศไทยนะครับพี่น้องเม็ดเงินมหาศาลนะครับที่ว่านักท่องเที่ยวมาแต่ละวันแต่ละวันนะครับเต็มเลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี บ่าวกิแหล่ง Channel แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ตอนนี้บ่าวกิแหล่งก็อยู่ที่ท่าเรือ iconsiam นะครับ วันนี้ก็สิพาพี่น้องมาอัปเดตนะครับนักท่องเที่ยวหลังจากที่ ล่องเรือดินเนอร์ไปเที่ยวเมืองไทยนะครับว่า ใบหน้าของนักท่องเที่ยวนะครับสิมีความสุขบ่นะครับพี่น้องหรือว่าสิมีความประทับใจบ่ในการมาเที่ยวเมืองไทยครั้งนี้นะครับหรือว่าล่องเรือ เจ้าพระยาครั้งนี้นะครับขณะนี้เวลาประมาณสามทุ่มกับสามสิบนาทีแล้วนะครับพี่น้องเรือลำนี้ก็เป็นเจ้าพระยาปรินเซสหกนะครับที่จะเข้าเทียบท่าตรงนี้นะครับ ที่เพิ่งออกไปเมื่อกี้ก็เป็นสมายรีเวอร์ไซด์นะครับพี่น้องสำหรับเจ้าพระยาปรินเซสนะครับ สำคัญนะครับพี่น้องบางคนก็ถามว่าผู้ขับเรืออยู่ตรงไหนนะครับพี่น้องตรงนั้นมันจะมีหัวเรือมุมๆขึ้นนะครับนั่นคือผู้ ขับเรือหรือว่า กัปตันเจ้าพระยาปรินเชษนะครับเรือลำนี้ก็เข้าเทียบท่าแบบทะมัดทะแมงมากๆนะครับพี่น้องคอยไหลเข่าไหลเข่านะครับแต่ว่านักท่องเที่ยวครับพี่น้อง ทุกคนนะครับบางคนก็มายืนรอตรงนี้ที่จะเตรียมลงเรือแล้วนะครับพี่น้องหลังจากเสร็จภารกิจนะครับที่ว่าไปเที่ยว กินอาหารบุฟเฟ่ในเรืออิ่มหนำสำราญแล้วนะครับใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงเต็มๆหลัง นับตั้งแต่เวลาที่ขึ้นเรือนะครับ เบิ่งครับพี่น้องเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วสำหรับ เจ้าพระยาปรีนเชษฐ์หกครับ เรือลำนี้นะครับผู้โดยสารนะครับพี่น้องสี่ร้อย แปดสิบเก้าคนนะครับ ขณะนี้นะครับพี่น้องลูกเรือก็เตรียมตัวขึ้นเรือแล้วนะครับเมื่อกี้พูดผิดขออภัยนะครับโอ้ยนะครับรีบเกินนะครับมัวแต่สาดแบตกับพี่น้อง เบิ่งครับกำลังหลั่งไหลหลั่งไหลนะครับนี่เป็นเรือเจ้าพระยาปรีนเชษฐ์นะครับ ผู้โดยสารสี่ร้อยก็ดูเยอะๆหน่อยนะครับพี่น้องออกสองทางเลยนะครับ คนไทยก็เหมือนเดิมนะครับพี่น้องต้อนรับขับส่งอย่างดีนะครับ ตรงนี้ก็กำลังหลั่งไหลหลั่งไหลเลยนะครับพี่น้อง แต่ว่านักท่องเที่ยววันนี้ลำนี้นะครับมีหลายสัญชาติมากๆซันเดย์นะครับพี่น้องที่ก็ เป็นขบวนใหญ่เลยนะครับ เบิ่งครับทางนั้น เตรียมตัวขึ้นห้างนะครับ เพื่อที่จะไปขึ้นรถต่อนะครับ วันนี้มาเยอะนะครับพี่น้อง นี่ก็เป็นมื้อวันอาทิตย์แน่นะครับพี่น้องก็ดูเยอะๆหน่อยนะครับลำนั่นก็เป็นสองลำเขาเทียบท่าเลยนะครับเจ้าพระยาปรินเชษนะครับท่าข้างบนนะครับท่านี่แม่นลำเดียวครับพี่น้อง แต่ว่าลำเดียวก็ดูเยอะอยู่เด้อนะครับเบิ่ง โอ้หลั่งไหลหลั่งไหลนะครับเห็นได้นะครับธุรกิจล่องเรือหรือว่าธุรกิจการท่องเที่ยว ล่องเรือดินเนอร์นะครับก็เป็นธุรกิจ หนึ่งที่ว่านำเงินเข้าประเทศไทยนะครับพี่น้องเม็ดเงินมหาศาลนะครับที่ว่านักท่องเที่ยวมาแต่ละวันแต่ละวันนะครับเต็มเลยนะครับ ลำละสี่ห้าร้อยคนนะครับ ก็มีเป็นสิบลำนะครับสำหรับ iconsiam นะครับ ถือว่าเยอะมากๆนะครับ สิบลำก็สี่ห้าพันคนเลยนะครับพี่น้อง ทั้งนั้นนะครับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับเพิ่นก็ยังอินอยู่ยังบ่อยากลงนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าหลายสัญชาติมากๆนะครับพี่น้องสำหรับวันนี้ โอ้ยเบิ่ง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  หลั่งไหลหลั่งไหลครับพี่น้อง ป๊าดเตอ อะไรจะขนาดนี้ครับ แต่ว่าทุกคนนะครับพี่น้องมาแล้วนะครับ สังเกตนะครับใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ เว้านัวหัวม่วนทักทายกันไปนะครับเบิ่ง โอ้ คุยกันจ้อแจ้จ้อแจ้นะครับพี่น้องเป็นระเบียบนะครับมีวินัยนะครับ ถ้าชาวอินเดียมีความสุขก็สิประเภทหนึ่งแต่ว่านี่นะครับไม่ใช่นักท่องเที่ยวชาวอินเดียนะครับพี่น้อง ถ้าอินเดียนี่ก็อาจจะส่งเสียงดังโวกเวกโวกเวกนะครับนั่นคือความสุขของคนอินเดียนะครับที่บ่าวกิแหล่งเคยอัปเดตให้พี่น้องในเมื่อก่อนนะครับอันนี้ก็คือนะครับ นักท่องเที่ยวหลายสัญชาตินะครับเพิ่นบ่ได้เหมาลำเพิ่นก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับไผก็อยากมาเที่ยวแบบมีความสุขนะครับพี่น้องถ้าส่งเสียงดังก็อาจสิ บ่เป็นระเบียบนะครับ รบกวนคนอื่นจังซี่นะครับ แต่ว่าตรงนี้นะครับเบิ่ง กำลังหลั่งไหลกันขึ้นมาโอ้เจ้าพญาปรินเซสลำนี้ครับ หลายคนก็ขึ้นมาแล้วก็รอเพื่อนตรงนี้นะครับ ตรงหน้าห้างนะครับพี่น้องก็เห็นได้นะครับ นักท่องเที่ยวหลั่งไหลกันมาจาก เรือสองภาคข้างนะครับ ท่าบนแล้วก็ท่าล่างนะครับ มีสองท่านะครับพี่น้อง iconsiam นะครับ ก็เห็นได้ตอนนี้นะครับบางคนก็นั่งกับพื้นนะครับเพราะว่าพื้นที่เพิ่นสะอาดนะครับนั่งเป็นจุ่มเป็นจุ่มนะครับ ตรงนั้นก็ยังรักษานะครับปากัดไว้เหมือนเดิมนะครับ ทางเข้าห้างเริ่มทยอยมาแล้วเบิ่งครับพี่น้องทางนั้นนะครับทางนั้นเป็นเรือสองลำผู้โดยสารประมาณ ผู้โดยสารประมาณนะครับพี่น้องแปดร้อยกว่าคนนะครับกำลังหลั่งไหลเป็นหมู่เป็นฝูงใหญ่เลยนะครับ ทางนี้ก็กำลังหลั่งไหลคือกันนะครับพี่น้องบางคนก็เช็คอินถ่ายรูปก่อนนะครับ ก่อนกลับ บ้านนะครับก็คือบันทึกความทรงจำนะครับที่ว่าได้มาเที่ยวเมืองไทยแต่สะออนทางนั้นนะครับพี่น้องหลั่งไหลมาโอ้ย สี่ทุ่มสามทุ่มสี่สิบนาทีเกือบ สี่สี่ทุ่มแล้วครับพี่น้องยังหลั่งไหลหลั่งไหลอยู่ครับสุดสายเลยผู้ตรงทางเข้าห้างชุลมุนแล้วครับเต็มเลยครับ เยอะมากๆครับพี่น้องโอ้ ตรงนี้ไม่มีวันเงียบเหงาครับพี่น้องไม่มีวันเงียบเหงาแน่นอน โอ้ ทั้งนั้นส่งเสียงร้องโฮแซวแล้วครับพี่น้องเพิ่นมีความสุขนะครับตรงทางเข้าห้างโอ้ย ผ่านไปนะครับพี่น้องห้าหกนาทีนะครับเจ้าพระยาปรินเซสลำนี้ลำเดียวกับ ผู้โดยสารก็น่าสิใกล้จะหมดแล้วนะครับบ่าวกิแหล่งซีมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอีกรอบนะครับ แต่ว่าข้างหน้าห้างเริ่มมีเสียงม่วนซื่นโฮแซวกันขึ้นมาแล้วนะครับ นี่ก็คือหมดแล้วนะครับโอ้สำหรับเจ้าพระยาปรินเซสนะครับ ผู้โดยสารลงหมดแล้วแต่บ่าวกิแหล่งนะครับสี่ พาพี่น้องไปเบิ่งหน้าห้างว่า สิคึกคักขนาดไหนนะครับ ป๊าดเตอพี่น้อง ถือว่าเยอะมากๆนะครับ ยิ่งกว่าเดินขบวนซะอีกครับพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยนะครับไปกันแบบเป็นคณะนะครับ มีทุง ทัวร์นำด้วยนะครับหัวหน้าแถวนะครับ เรือสามลำนะครับพี่น้องผู้โดยสารลำละสี่ร้อยก็ประมาณ พันสองร้อย คนนะครับที่ว่าขึ้นมาที่เดียวนะครับ มันก็อาจสิดูเยอะนะครับพี่น้องดูเยอะมากๆนะครับ ขณะนี้นะครับพี่น้องก็ ใกล้สิสี่ทุ่มแล้วบ่าวกิแหล่งสิ เตรียมมาซื้อตั๋วต่อแถวนะครับที่จะกลับสาทรนะครับ ทางนั้น ต่อมานะครับเป็นขบวนเป็นขบวนนะครับ ตรงนี้นะครับเพิ่นก็มาต่อแถวนะครับ ซื้อตั๋วไปสาทรนะครับบ่าวกิแหล่งก็ซื้อตั๋วไว้นะครับยังบ่ทันกลับก็ ซื้อไว้ก่อนนะครับพี่น้องบัดที่กลับก็ขึ้นเรือเลยครับ สำหรับเจ้าพระยาปรินเซสบอกกิแหล่งอัปเดตให้บางที่นี่ก็ เห็นได้นะครับทุกคนใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสนะครับมาตรงนี้ก็เต็มเลยนะครับ เบิ่งครับพี่น้อง ตรงหน้าทางเข้า อัปเดตให้เบิ่งอีกรอบนะครับ เพียบเลยครับพี่น้องเพียบเลยเบิ่ง ป๊าดหลั่งไหลหลั่งไหลขนาด ใกล้สิสี่ทุ่มแล้วนะครับยังขนาดนี้นะครับทางเข้าเต็มนะครับ หลายคนก็ยังรอเพื่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับพี่น้องบอกแหล่งก็มาอัปเดตเจ้าพระยาปรินเซสให้พี่น้องได้รับชมซ้ำนี้นะครับถ้าชื่นชอบในคลิปก็อย่าลืมนะครับพี่น้องกดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวกิแหล่งได้ทำคลิปต่อไปสำคัญนะครับพี่น้องสามารถพูดคุยทักทายผ่านคอมเมนต์ได้ท้ายคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ